ไม่มีใครกางร่มให้คุณอย่างน้อยๆคุณยังมีคุณกางร่มให้กับตัวคุณเองค่ะในชีวิตของคุณไม่มีใครอยู่กับคุณไปตลอดชีวิตยกเว้นตัวของคุณเองดังนั้นคุณเองจำเป็นนะคะที่จะต้องกางร่มให้กับชีวิตคุณจำเป็นนะคะที่จะต้องป้องกันบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเรื่องราวแย่ๆที่เข้ามาในชีวิตเราบางครั้งเราต้องตัดออกเพื่อกางร่มให้กับชีวิตเราใครที่ทำให้เราทุกข์ใจบางครั้งเราต้องกางร่มเพื่อปกป้องแล้วก็ป้องกันตัวเองนะบางครั้งมีคนว่าร้ายเราก็ต้องกางร่มไม่ใช่เถียงเขานะกางร่มเพื่อคุ้มครองหัวใจและร่างกายของเราดังนั้นการกางร่มในสิ่งที่ควรทำในความรู้สึกบางครั้งที่เราจะต้องจัดการกับตัวเราเองสำคัญมากค่ะวันนี้เปลี่ยนแปลงตัวเองได้วันละนิดจิตก็แจ่มใสแต่ถ้าเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้ชีวิตก็จมปักแล้วก็รอให้คนอื่นเขาเอาน้ำมาสาดเอาสีมาสาดตลอดเวลาย้ำนะคะไม่จำเป็นต้องแก้ไขใครไม่จำเป็นต้องให้เขาเห็นดีเห็นงามกับเราเพียงแค่ตัวเราเข้าใจตัวเรากางร่มให้กับตัวเราปกป้องตัวเราผ่านภายในตัวเราไม่ต้องพูดกับใครตัวเราเข้าใจตัวเราเป็นพอค่ะขอให้คุณมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะครูซันไรส์สร้างคอร์สดีๆมีประโยชน์ไว้เพียบเลยนะคะคุณสามารถขอเรียนรู้คลิปฟรีแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตได้แล้ววันนี้ตรงนี้เลยค่ะ ที่นี่ซาปาเวียดนามค่ะ